เอาละครับคุณผู้ชมครับรายการ SME สร้างอาชีพนะครับช่วงธุรกิจน่าลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับอย่างที่บอกกันไว้นะครับมีความน่าสนใจอยู่ที่นะครับทุกวันนี้นะครับการใช้ยวดยานพาหนะหรือว่ารถยนต์เนี่ยมีทั่วประเทศไทยแล้วก็เรียกได้ว่าเป็น สิบแปด ล้านคันกันเลยทีเดียว แล้วก็หลายๆคนนะครับจะบ่นถึงน้ำมันแพงบ้างล่ะครับควันดำนะครับโลกร้อนบ้างล่ะเพราะว่าควันไอเสียแล้วก็มีผู้ที่มาแก้ไขปัญหาตรงจุดๆนี้ครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ เอช ทู แล้วก็มีความน่าสนใจยังไงมีความเด่นยังไงนะครับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราไปรู้จักกับเจ้าของเครื่องนี้กันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสตีฟชลิตอาภรณ์นะครับ
คุณสตีฟครับไอ้เครื่องตัวนี้มันคืออะไรครับเล่าให้ฟังนิดนึง
หกสิบ ปีก่อนในหลวง ท่านก็ทำเกี่ยวกับเรื่องใช้ไอ้นี่ทุกคนก็รู้เอาน้ำเนี่ยแยกใส่ไฟฟ้าไปพับแยกไฟฟ้าไปหรือใส่ไฟฟ้าไปก็ได้
ครับ
มันจะแยกเป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจน ถ้าเราใช้ไฮโดรเจนได้นะ พลังมันสูงมาก ออกเทนมันตั้งร้อยสี่สิบ
อืม
ถ้าใช้ได้พับเราจะประหยัดพลังงาน แต่ตอนนั้นน่ะเทคโนโลยีน่ะมันยังไม่พัฒนาพอ
ครับผม
ถึงวันนี้หกสิบปีมา แต่ท่านน่ะทำก็สำเร็จไปขั้นแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ผมก็ดูอ่านดูแล้วด้วยเราก็ทำต่อได้เทคโนโลยีมันขึ้นนี่มันขึ้นเรื่อยๆนี่ครับเราไปโลกพระจันทร์ได้ไปได้ได้เราก็ควรจะทำได้
อืม ครับ ครับ
จากนั้นมาแล้วก็เราก็ลองดู ประมาณสักห้า ห้าถึงเจ็ดปี ลองเล่นๆก่อนนะครับ
ครับผม
ถึงวันนึงเจอเราให้ใช้ได้ครับ เราถึงจะจดสิทธิบัตร
ครับผมก็เครื่องตัวนี้ก็เรียกง่ายๆว่าช่วยประหยัดพลังงาน
ครับใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เป็นการฟอกก็เรียกง่ายๆว่าเราต่อยอดจากนวัตกรรมของในหลวงที่ท่านคิดไว้เมื่อหกสิบปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยท่านในมีการคิดค้นมาถึงในระดับหนึ่งแล้วเราต่อมาต่อยอดความคิด
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ให้มันเกิดประโยชน์อีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมคุณสตีฟกำลังจะบอกว่านะครับคนที่อยากจะติดตั้งเครื่องตัวนี้เนี่ยแล้วก็อยากจะเข้ามาทำลงทุนกับธุรกิจ เอช ทู ตัวนี้ก็คือว่ามีเงินแค่ สี่หมื่น ต่อเครื่องใช่ไหมครับถ้าจะติดเป็นส่วนตัวก็เครื่องเริ่มต้นที่ สี่หมื่น บาทแต่ถ้าอยากจะเอาไปทำเป็นธุรกิจล่ะครับอย่างผมเปิดร้านซ่อมรถอยู่อย่างเงี้ยผมอยากจะเอาเครื่องตัวนี้ไปกระจายโดยการไปทำธุรกิจของผมเนี่ยต้องเริ่มต้นยังไง
แล้วมีแผนทำแฟรนไชส์ให้คุณนะครับ
อ๋อมีแฟรนไชส์ครับผม
เป็น master franchise ก็ได้ คุณแฟรนไชส์ที่หนึ่งก็ได้ คุณเอาเขตก็ได้นะครับเราที่นี่ก็ต้องคุยกันนะครับ
ครับผม อืม
ลึกนะฮะมันลึกลงไปลึกหน่อยหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ที่ไหนก็ตั้งได้
ครับผม
ขอได้นะ คุณมีปลั๊กสองตัวเท่านั้น แล้วก็มีมีช่าง
อืม
แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยครับ มีอยู่แค่นั้นทำไม่มีต้องไม่ไม่ต้องไปอยู่อู่
อืม
แล้วเราจะมีคนสอนให้
ครับผม
ติดตามให้ แล้วก็เสร็จแล้วก็ถ้าลูกค้ามีปัญหานะ โทรให้เราได้
ครับผม
แล้วเรามีประกันให้นะครับ
ครับผม
หนึ่งหนึ่งแสนกิโล นะครับหรือสามปีถ้าเสียนะเราเราจะเปลี่ยนให้ฟรีให้คุณหมด
อืม ครับผมก็เรียกได้ว่าไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมีทั้งอ่าแผนที่จะทำเป็นแฟรนไชส์ด้วยคือคุณสามารถที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แต่ละภูมิภาคก็ได้เรามีทีมงานที่จะไปติดตั้งคอยดูแล service ให้เรียบร้อยเลยมีแผนธุรกิจให้รวมไปถึงการที่เขาไม่มีงบประมาณที่จะลงทุนก็สามารถเป็นที่ปรึกษาในการที่จะพาไปทำเรื่องในการขอยื่นกู้ได้
ที่แบงก์ก็ได้ครับ
ใช่ไหมครับแล้วคุณสตีฟครับถามนิดนึงตัวเครื่องตัวนี้
ใช่ครับ
หนึ่งคันใช้เวลาติดประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ถ้ารถ รถกระบะรถญี่ปุ่นนะครับประมาณสักครึ่งวันก็เสร็จแล้ว
ครับผม
นะครับถ้ามีสองสามคนช่วยนะก็ประมาณสามชั่วโมงนะไม่ต้อง
อืม ครับ อย่าง
ถ้ารถเบนซ์อย่างนี้นะครับประมาณวันหนึ่งเพื่อเครื่องมันลำบากซับซ้อนมากเกินไป
ครับผม คุณผู้ชมครับคุณสตีฟเนี่ยเขาเป็นสุดยอดที่คิดนะครับนำนวัตกรรมของพ่อหลวงของเราเนี่ยมาต่อยอดเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เขามีสิทธิบัตรนะครับเป็นเจ้าเดียวแล้วก็เจ้าแรกของประเทศไทยด้วยคุณสตีฟครับก่อนที่จะจากกันไปในเทปนี้แล้วก็ช่วงธุรกิจน่าลงทุนของเราเนี่ยผมให้คุณสตีฟพูดสโลแกนสั้นๆของ H ทู ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันดีครับ
เอช ทู กำไรทุกวัน สามสิบเปอร์เซ็นต์